หมูสับ
วันนี้วันพระ มีไหมหมูสับ ดูก่อนว่าเรามีอะไร
ซื้อเครื่องต้มต้มกุ้ย
มีมีทุกอย่าง
ต้มข้าวต้มไอ้นั่นดีกว่าย่า
อ่าต้ม
ต้มข้าวต้มที่เรา
เพราะเพราะโรงฆ่าสัตว์เนี่ยเขาจะจะล้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ถ้าคืนนี้เขาจะหยุดเนี่ยตลอดวันนี้โรงฆ่าสัตว์
อ๋อ เหรอ
ไปซื้อ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
ต้มข้าวต้มเฉยๆนะเราไม่ต้องใส่ ก็จะใส่
วันนี้เราก็มาตลาดกุดเรือคำนะคะท่านผู้ชม
มันไปกลับรถตรงไหน
จอดไหนก็ได้จอดแถวนี้ก็ได้นะเลยนะ
นี่ดีกว่าไปทาง
มันไปเลยนะแถวนี้นะ เข้าไปอีกก็ได้นี่ มันมี จอดที่จอดเยอะแยะเข้าไปหมดแล้ว
จอดได้
จะได้เหรอ
ขากลับไปก็ไปนู่นตรงไปนู่น
ได้
ตรงนี้ก็จอดได้
แต่ฝั่งซ้ายนี่เขา ไม่มีการค้าขายแล้ว
ก็มีแต่ไม่มี
ไม่มีเขาขายเขาเลิกไปแล้วเขากลับแล้ว
เน้นเน้นฝั่งในโรงใหญ่อย่างเดียว
อืมใช่
บางทียามดีคืนดีก็มีแต่รู้สึกว่าของแถวนี้มันไม่มีหมดเลยนะ ไม่ใช่ลงรถปุ๊บ
ไปเราก็ถึงแล้วไป
นะ ไปซื้อ
ไปเสือ ถึงแล้วตลาดกุดเรือคำ เอาไปเลย อ่ะก็จะไปตำหลังเจ้าเจ้าไปเลย
เอาไปนี่ไปเขียงหมู
มีอะไร ไปเคียงหมูไหนเคียงหมู
ยิงหมูไม่มีวันนี้มา
วันพระไม่มีเอา เราจะเอาอะไรเอาปลาบ่
จ้า
หืม
นู่นไง
อ๋อที่เขาขายอันนี้ ผัก
นี่ไง เออ
นี่เหรอ เอาอันนี้
อืม
อันนี้หนึ่งบ่
อืมหมู
หมูแล้วก็เอาอะไรอีกไก่นี่บ่หรือเอาแบบไหน
ต้มข้าวต้มมาได้
ฮะ
จากนี้ไปประมาณสามสี่กิโลครับ
อันนี้อันนี้หมูหรือไก่พี่
หนึ่ง
หมูครับ
เออ
เอาอันหนึ่งเอาถุงหนึ่ง แล้วก็เอาอะไรอีก
เลยโรงเรียนอินแปลงครับผม ตอนนี้เนาะครับเนาะ
เอาแค่สองจาน
ร้อยแปดสิบห้าบาทครับ
ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง เป็นอะไร เป็นอะไรส่วนส่วนไหนของไก่ น่อง ปี
ดอกไม้ ดอกไม้
ไม่เสื้อ
เอามา
จะไปเผือกแล้วก็ดินเลย
ฮะ
ซื้อไปเผือกแล้วก็ดินเลย
เอาสองมาใส่เจอกัน อืม
ต้นหอมแล้วก็ซื้อด้วย
มันนี่จ้าเลย จ้า อันนี้ อันนี้พร้อม
อุ้ยเสือ
ไข่เค็มใส่ข้าวต้มเหรอ
เราต้ม ต้ม
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่ได้อันนี้เลยเราย่าไม่ถนัดเรื่อง เจ้าทำให้กินอะไรก็กินปะ ซื้อพริกแล้วก็ไปซื้ออะไรอีกไป เอาไม่ปลาทูนะ
เอออยากกินปลาทูเดี๋ยวไปซื้อปลาทู ปลาทูทอด
เออ
กินกับ น้ำปลาพริกป่น ใส่ผงชูรสนิด
อืม
ๆโอ้โหตัวใหญ่
แค่นั้นแหละตัวใหญ่มากใช่ไหม เอากี่ โอ้
นี่น่ากินมากเลย
เข่งเท่าเลื่อนนี่คะ
หกสิบบาท
เข่งละหกสิบบาท แล้วมันอะไรเนี่ยเสือ
เนื้อทอด
เนื้อทอดเนื้อทอด
เนื้ออันนี้ เนื้อแดดเดียว
อ๋อ
ไอ้เขาร้ายเห็นก็แล้ว
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
ย่าทำไมผักบุ้งงามจังอ่ะ
อืม
โอ้โห ยาวฟุตครึ่ง
แมนบ่
เขามาลงตั้งแต่ตีหนึ่ง
อ๋อมา กลับไปก่อน
ก็เลยเหลือร้านแค่ประมาณ
อ๋อมันมีแต่ปลาทูแบบนี้
ร้านเดียวกับเสือนั่นแหละ
เออมันมีแต่ปลาทูแบบนี้
จะไปซื้ออะไรอีก
ย่าร้านเดียวกับเสือย่าก็ไม่ซื้อไม่มีเหมือนกัน
ปลาทูอ้าวคิดว่ามันมี
ก็คือร้านนี้สวยใช่
เยอะ
นี่มันมัน
สวยบ่
อืมร้านนี้สวย
ไปไปเอา
มันปลาดาว
สวย
ไปซื้อกันไปรีบกลับมันสาย
ผักผักเอาไหมผักเอาไหม ผักเราเอาอีกไหมผักเอาไปลวกไปอะไรนะเอาไหม ดู เอาไหมเอาหัวไชเท้า
เอาสิเอาซื้อติดตู้ไว้ ผู้ใหญ่ก็ได้เลยนะคะ มันมีผักแล้วไม่มีผักอะไรด้วย
มีอะไรอีกไหม หมดแล้วไป กับ
ครบแล้ว
ครบแล้วจ้าได้ปลาทู
ครบแล้วนะฮะ
หมูอะไรเขาไปข้าวต้มข้าวต้ม
ตลาดเริ่มวาย
ได้ได้ก็ไม่ได้เลย
ไป
เสือมาเสือได้ประตูหนึ่งเข่ง
อยากกินปลาทูทอดนานแล้ว วันก่อนซื้อมาแล้วลืมไว้หลังรถสองเข่งใหญ่
วันนั้น <laughs>
เน่า เสียดาย ไม่ได้กินสักตัว
วันนี้ต้องแก้ตัวใหม่
วันนี้เลยแก้ตัวอันนี้จะไม่ไม่ปล่อยจากมือเลยเดี๋ยวจะลืมไว้ในรถอีกนะฮะ
<laughs>
จะห้อยคอกลับบ้านไปเลย
ว่า
ห้อยคอเลย
น่าจะได้นะปลาทูเข่งใหญ่ด้วย
ใช่เสือซื้อแต่ไซส์อย่างนี้ตลอดไงเวลาซื้อ
ลุงเขาก็บอกกินปลาทูให้ซื้อตัวใหญ่ๆอยากซื้อตัวไหนได้
หกสิบ เหมือนกันเหมือนเสือ
เมื่อกี้
ป้าสุภาพ
อ่ะ ก็
ตื่นนอนเช้า
กลับแล้วนะคะเราก็
อุ้ยตายห่าแล้ว
อะไร
ถอดรองเท้า ขึ้นรถถอดรองเท้า
วะ
สองโมงถอดรองเท้าขึ้นรถค่ะ
ลืมตัวหรือว่ายังไง
ลืมตัว
ลืมตัว
อ่านะคะพี่จ๋าแล้วป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เราก็ กลับ แล้วนะคะเราก็จะกลับ วางเรานะคะ
ไลฟ์ชมพู
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เร็ว
กลับแล้ว
หลังจากตอนแรกที่ออกมามืดตึ๊บนะครับตอนนี้ก็
สว่าง
สว่างอังปัง้
สว่างแล ว เริ่มทานข้าว ข้าวบ้านกินข้าว
แม่คำใสอะไร
แล้วอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าเห็นหน้าอยู่นี่ไง แล้วเราอยู่ที่ไหนบ้านเขา
นั่นแหละที่บ้านใหม่ตลาดใหม่
นอนเต็นท์เหมือนค่อยเลย
ใช่
แม่คำใส
อะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ